สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ปล่อยตัวเรง แม่น้ำหนึ่งให้มาแล้ว เลขนำโชค สิบหกทับสิบสอง หกแปด แม้จะเพิ่งผ่านพ้นการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดก่อนหน้าไปไม่นาน แต่บรรยากาศการตามหาเลขนำโชคงวดใหม่ก็กลับมาคึกคักอีกครั้ง ล่าสุด แม่น้ำหนึ่ง ภิรดาบุญนี้บารมีปู่ ได้ออกมาเผยแนวทางตัวเลขสำหรับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะมาถึง เพื่อให้บรรดาคอหวย ได้นำไปติดตามและนำไปพิจารณาเสี่ยงโชคกันแล้ว เลขฟัน แปด เลขชุด สอง ตัวได้แก่ แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด สี่หก สี่เจ็ด หกเจ็ด เลขชุด สี่ ตัวคือ แปดสี่หกเจ็ด พร้อมกันนี้ยังมีการทิ้งท้ายเตือนถึงเลขที่ควรระวังเป็นพิเศษ ได้แก่ หก เก้า นอกจากนี้แม่น้ำหนึ่งยังโพสต์อัปเดตเลขเด็ดรัฐบาลไทยเพิ่มเติม เป็นเลขปิงปองจากน้องสมายลูกสาว ซึ่งได้ตัวเลข ศูนย์สี่ ศูนย์หก สี่หก ศูนย์เก้า สี่เก้า ซึ่งสร้างความฮือฮาให้กับนักเสี่ยงโชคไม่น้อย เพราะมีเลข สี่หก ของลูกสาว บังเอิญไปตรงกับเลขเด็ดที่แม่น้ำหนึ่งให้ไว้ก่อนหน้านี้ด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ